สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Critical Ops ครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว FPS นะครับ เป็นภาคใหม่ล่าสุดนะ ตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการอยู่บน store ไทยแล้วนะครับ แล้วก็มีภาษาไทยด้วย แต่ว่ายังเล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ภาพเกมค่อนข้างน่าเล่นเลยนะเดี๋ยวเราไปเล่นพร้อม ๆ กันเลยแล้วกันนะครับ มากดเข้าไปเลยครับผมนี่เริ่มต้น อันนี้คือเล่นตั้งแต่เริ่มแรกของตัวเกมเลยนะครับ ดูดิ เห็นป่ะ กราฟิกเกมนี่แบบอุ้ยสุดอะเนี่ยหมุนดูมุมกล้องต่างๆนะครับอ่ะไปครับ ตัวเกมตอนนี้ก็ ยังสอนอยู่นะครับผมเบื้องต้นนะ ที่เราเข้ามานะครับผมมาจัดไปครับผมโอเค เข้ามาตรงนี้เลยครับ มาครับ โอเคครับ มันก็จะสอนให้เราทำการยิงเป้านั่นเองนะครับผม ยิงไปครับผม ยิงไป ยิงไป โอเค ยิงไปเลยครับ ตูม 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 ตอนแรกผมกะว่าผมจะเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองนะครับ แต่พอเอาไปเอามาแล้วแบบเฮ้ย มันเล่นไม่ได้ว่ะตัวเกมมันแบบ ไม่ให้เล่นบนโปรแกรมจำลองนะครับ ป้องกันแบบว่า คนที่แบบยังไงอะใช้เมาส์อะไรอย่างนี้เนาะ มันจะขี้โกงเกินไปนะครับ ประมาณนั้น โอเคครับ ทดลองยิงครับผม อันนี้เป็น AK ใช่ไหมปืนนะครับ ตัวเกมเป็นภาษาไทยด้วยก็เล่นค่อนข้างง่ายนิดนึงครับ ไปยังที่หมายถัดไปตรงไหนวะ ที่หมายต่อไป เดี๋ยวก่อน เดินตาม อ๋อโอเคเห็นแล้ว ปึ๊บ เปลี่ยนปืนได้นะครับตรงนี้ โอเค มา โอเคครับ ซื้อระเบิด โอเคครับผม จัดไปฮะ โยนไปเลยใช่ไหมฟึบ อ๋อ โยนลงตรงนั้น บุ้ม เรียบร้อย ก็เป็นการฝึกแบบคร่าวๆนะครับผมของตัวเกมเนาะ ฝึกเมื่อกี้นี้แหละ โอเคครับ โอ้ เข้ามาแล้วภาพสวยนี่หว่า ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ในส่วนของโหมดตัวเกมครับ ก็จะมีทีม Deathmatch นะครับ แล้วก็มีโหมดอื่นๆอีกนะฮะเนี่ย มีกู้ระเบิด มีแมตช์จัดอันดับนะครับ มี Dominion เนี่ยนะครับ ยังไม่เปิดนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกซ้อมกันก่อนละกันนะครับผม อ่ะ กด Start เข้าไปเลย นี่ลุยครับผมลุย อันนี้เราเลือกปืนได้ไหม มีเลือกปืนได้ด้วยนี่หว่า นี่ โอเค ประมาณหนึ่งนะครับ มากด play เลยแล้วกัน จัดไปครับผม ลุย ฟึบ โอ้โห เฮ้ย อะไรอยู่ด้านหลัง เมื่อกี้เนี่ย ยังไง ยิง โอเค สวย มาแล้วครับ หนึ่ง reload reload อ๋อ ในแผนที่มันมองเห็นได้นี่หว่า ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ไง นี่ โอ้โห โดนยิงหัวก็ headshot สามารถกดกระโดดได้นะครับ แล้วก็กดนั่งได้นะฮะ เฮ้ย มันตามหลังมา โอ้ หลายตัวจังวะ เรียบร้อย เมื่อกี้ผมพยายามจะเล็งเป้านะ เก็บปืนได้บอกโอ้เก็บปืนได้ด้วย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเราต้องมายืนอยู่ใกล้ๆแล้วก็เปลี่ยนปืนนะครับ นี่เก็บปืนประมาณนี้อุ้ยอุ้ย โอ้โหเรียบร้อย โอเคมาเกิดไปครับผม จัดไป ฟึบ มันไม่ได้แบบว่าให้เราเล็งเป้าอ่ะอันเนี้ย คือกดยิงอ่ะกดเล็งเป้าไม่ได้อ่ะ กระโดดลงมาโอ้นี่ไงโอ้โหเพียบเลย เอ้ยอย่าอย่าเพื่อน นี่แน่เรียบร้อยสวยงามครับผมตอนนี้ จากที่เล่นอยู่นะครับก็แบบลื่นๆเลยนะ ผมเล่นอยู่บน Samsung Note 8 นะครับผม โอ้โหหลายตัวจังวะ อุ้ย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  จริงๆเป้ามันก็เหมือนแบบจะเล็งให้อยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เล็งแบบเป๊ะๆอะไรเงี้ย โอเค อันนี้คือชนะแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้เรียบร้อย เล่นกับบอทเล่นกับบอท โอเค ตามนี้กดออกได้ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูเมนูอื่นๆของตัวเกมกันนะครับผม โอเคเลยอะภาพเกมถือว่าโอเคเลย แล้วก็อันนี้คืออะไร ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการโอเคกดยอมรับให้หมดนะครับ ไม่เอาส่งแจ้งเตือน เบื่อมากนะครับ เวลาส่งแจ้งเตือนนะอ่ะกดอนุญาตไปนะครับผม แล้วก็ทำการใส่ชื่อครับ ตั้งชื่อนะฮะ โอเค ตามนี้ เรียบร้อย กดโอเคเลยนะครับ มาแล้วนี่ บรรยากาศข้างในตัวเกมนะครับนะ ตอนนี้ ล็อกอินวันแรกนะครับผม จัดไป โอเค ฟึบ แล้วก็เข้าเกมประจำเดือนนะครับ มีแจกแบบประจำเดือนด้วยนะฮะ ตามนี้นะครับ นี่คือของแจกนะ เรียบร้อย แล้วก็ มาดู setting หน่อยนิดนึงนะครับ ผมกดเข้ามาตรงด้านบนนะครับ ปุ่มมันจะแบบเล็กๆนิดนึงนะฮะ โอเค ทีนี้ก็มาปรับในส่วนของพวก gameplay ต่างๆนะครับ เราสามารถปรับได้หมดนะ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ ตัวเกมมันเป็นภาษาไทยก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนิดนึงนะครับผมเรื่องภาพครับ เอามาดูหน่อยสิFPS นะครับอุ้ย ปรับ FPS ได้ถึง 120 เลยว่ะ แต่คือมันก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของแต่ละคนนะเนาะว่าจะปรับได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็ความละเอียดนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับแบบสูงสุด ลองดูนะ ถ้าเกิดผมปรับสูงสุดแล้วโทรศัพท์จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็คุณภาพการเคลื่อนไหวแบบสูงเลยนะครับ เอาสูงแบบทุกอย่าง ประมาณนั้น แล้วก็เรื่องเสียงนะครับ ก็ปรับได้เลยนะครับ ตามใจชอบของเรากดออกไปดูเมนูด้านนอกนะครับ แล้วก็มาดูซองจดหมายนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไรแจกเปล่า นี่ โอ้โห มีของมาแจกอยู่นี่หว่า โอเค กล่องอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ เหมือนจะได้ปืนมาหรือเปล่าอันนี้ ปืนสีทองด้วยอ่ะ โกสแน็ค โอเค เรียบร้อย รับหมดแล้ว อ่านหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ รับแล้วโอเค ตามนั้นนะครับ แล้วก็มาดูตรงภารกิจครับ แดงๆนิดนึงอันนี้คือความสำเร็จนะ นี่กดรับได้ครับผม รับไปเลย เรียบร้อย ฟึบ โอเค เซิร์ฟเวอร์อาจจะมีแบบหน่วงๆนิดนึงนะครับนะตอนเนี้ยจากที่ผมลองกดดูนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นช่องเก็บอุปกรณ์นะครับ กดเข้ามาดูหน่อยสิ เมื่อกี้ ปืนอันนี้เหรอ MP7 อ๋อ นี่ไง อ๋อ อันนี้คือ ที่เราได้มา มันจะเป็น skin ปืนของเขานะครับ ก็กดสวมใส่ได้เลยนะฮะ นี่น่า skin ปืนสุดยอด เมื่อกี้เซิร์ฟเวอร์จะหลุดหรือเปล่าว่าหรืออะไรวะเนี่ย skin ปืนได้มาครับ โอ้ อันนี้ skin ปืนเพียบเลยว่ะ อันอื่นๆก็มีนะครับ skin ปืนเนี่ย ดูดิ ตัวเกมถือว่าค่อนข้างน่าเล่นเลยนะครับผม โอ้ โอเค โอเคเลย โอเคเลย โอเคครับ ก็ดูพอประมาณคร่าวๆนะครับ ของในส่วนของตัวเกมนะ ดูพวก skin ต่างๆเนี่ย มันจะมี skin ให้เราเลือกอยู่นะครับ เพียบเลย โอเค ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ ผมเอาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผม โอเค แล้วก็เมื่อกี้มี item ด้วย item อันนี้กดใช้ ลองเปิดดูซิ มันจะหน่วงๆนิดนึงครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งอ่ะ ได้ skin ปืนมาใหม่ครับ กดสวมใส่เลยก็ได้นะ โอเค ตกลงแล้วก็เปิดอีกหนึ่งกล่องครับผม <coughs> ฟึบ เปิดมา อันนี้คือ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย โอเค เรียบร้อย ถือว่าเราได้ปืนมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ นี่ไงปืนอันเนี้ย นะครับผม ตามนั้นนะครับ โอเค ทีนี้ก็ดูในส่วนของเมนูอื่นๆมีอะไรบ้างครับ ภารกิจอีกแล้ว รับได้อีกแล้วครับ ตรงนี้ นี่ กดเข้าไป รับเลย โอเค แจกเงินนี่ EXP ได้ EXP ด้วย โอเค ตามนั้น แล้วก็ ไหนโหมดตัวเกมนะครับ นะ ตอนนี้ยังเลือกได้แค่ทีม Deathmatch อย่างเดียวนะครับ แล้วก็สามารถสร้างห้องได้นะครับ สามารถเลือกแผนที่ได้ว่าจะไปแผนที่ไหนยังไงนะครับผม ในส่วนของ โหมดอื่นๆเนี่ย มันยังไม่เปิดนะครับ นะ ก็จะเปิดตามระดับเลเวลนะฮะ ยังล็อกไว้อยู่นะครับ ณ ตอนนี้ ตัวผมเหมือนจะยังไม่ เลเวล2เลยมั้งเนี่ย เพราะมันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ มีตาสัญลักษณ์อะไรด้วยนะ เนี่ย โอเค ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเล่นอีกสักรอบแล้วกันนะครับผม ในส่วนของโหมดต่างๆนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ทดสอบให้ดูทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ลองโหลดไปเล่นดูแล้วก็ติดตั้งดูนะ เพราะว่า ก็ไม่ได้มีเวลาเล่นมากนักนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูแบบคร่าวๆนิดนึงนะครับผม โอเค มา อันนี้จัดไปครับผม โอเค ลุยเลย มาแล้วนี่ จัดไป ทำไมผมไม่ได้ skin ปืนอันนั้นวะ แต่ไม่รู้เปลี่ยนยังไงแหละ ช่างมันเถอะนะครับ อันนี้ก็ให้ดูอีกทีหนึ่ง หลังจากที่ ปรับเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของกราฟิกนะครับผม ก็ได้ภาพตามนี้ โอเค มา ลุย เดินลงไปครับ ศัตรูอยู่ไหน โอ้ย อยู่ตรงนู้น นี่เนี่ย เป้ามันเล็งให้นะครับ เป้ามันเล็งให้อยู่นะ จากที่ผมลองปล่อยนะครับผม เนี่ยดูนะ ดูนะ ดูนะ เนี่ย มันจะแบบ มันจะไม่ได้เล็งแบบให้แบบ แบบ จริงๆจังๆมากอะ บอกไม่ถูกนะ ว่ามันแบบยังไงนะครับ นี่เนี่ย ถ้าเราเข้ามาอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยเล็งเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็ปรับเอา เลื่อนๆเอานะฮะ ประมาณนั้น เฮ้ย เอ๊ะ สวยสวยทีมผมนำเว้ย ตอนนี้ อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ โอ้ โอ้ นี่ไง นี่ไง เออ เรียบร้อย <laughs> โอเค มีคนเล่นแบบว่า สไนเยอะอยู่นะ นั่นไง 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 นี่ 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 เออ เรียบร้อย ผมว่ารู้สึกจะเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย ก็ลองไปดูในส่วนของตั้งค่าเนาะ น่าจะปรับเปลี่ยนในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ เวลาเป้าการยิงต่างๆ การเคลื่อนที่อะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะปรับได้อยู่นะ โอ้โห มาอย่างนี้เหรอ โอ้โห เรียบร้อย โอเค มาบุกถึงขนาดนี้ โอ้ เพื่อน เพื่อน ใจเย็นครับผม headshot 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 มา ไหนลองเปลี่ยนปืนดูดิ โอเค ลองเอานี้ดูครับผม อ๋อ เล็งเป้าได้ เล็งเป้าได้ โอ้ เรียบร้อย กะจะเล็งยิงเขา กับโดนยิงเองซะงั้น โอเค ผมว่าโอเคนะ ตรงที่ มันสามารถที่จะแบบ อุ๊ย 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 กำลังจะพูด ใจเย็นเพื่อน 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 มันเปลี่ยนปืนกันได้อ่ะ อันนี้ซื้อของได้นะครับเนี่ย ดูพวกปืนต่างๆนะครับผม อ๋อ นี่ไงปืน กดเลย ชึบนี้ได้มาแล้ว สกินทองครับผม โอเค กดเปลี่ยนก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้ได้ ถ้าผมเดินไปนะ ตอนนี้จะเป็นอะไรเปล่าวะ มาแล้ว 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 นี่ มาดิ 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 เพื่อน เพื่อน โอ้โห ไม่ตาย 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 ชิวชิวชิวยอบ ยอบ ยอบ โคตรมั่ว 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 แล้วก็เรียบร้อย <laughs> โอ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ย อยู่ข้างหลัง ไปไหนละ อ้าว ตายแล้วนี่หว่า งูนี่อ้อมมาถึงขนาดนี้เหรอเพื่อน โอ้โห เรียบร้อย ระยะเวลาการเกิดใหม่ก็ถือว่าไม่นานนะ แป๊บเดียวเองนะครับ เหลืออีก1นาทีกว่าๆครับผม ดูแผนที่เอาก็ได้นะพูดถึงอะว่าอยู่ตรงไหน ยังไงโอ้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 โห เลื่อนยาก หมุนลำบากเหมือนกันนะฮะ ต้องเอาโทรศัพท์มาใกล้ๆหน้านิดนึง <laughs> ผมไม่ค่อยถนัดนะฮะ ชึบ อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ละอะไรเอ่ย นี่แน่เรียบร้อยสวยงาม โอเค เอาแล้วครับเดินเลาะลัดเลาะไปโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่แน่โอเคสวยครับผม ได้คิวได้คิว เฮ้ยเฮ้ยใครโยนระเบิดโอ้ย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 ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น มาหลบอยู่ตรงนี้ นี่แน่สวย ฟึบฟึบโอเคอ้าวโอ้โหโดนยิงด้านหลัง แต่คิดว่าทีมผมน่าจะ ไม่รอดนะน่าจะแพ้นะครับ ดูดิคิวมันแบบว่าเขานำเยอะแล้วอะนำไป5ตัวแล้วอะ เอ้ย นี่แน่โอเค ฟึบ เป้ามันเล็งให้อยู่นะแต่อาจจะไม่ได้แบบเล็งแบบเป๊ะๆเหมือนแบบพวกเกมFree Fire หรืออะไรอย่างงี้นะครับ เล็งให้นิดหน่อย อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้มาแบบจอๆเรียบร้อยเลยเอ้ามาอย่างนี้ เพื่อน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 จะไปไหนเพื่อนจะไปไหนเพื่อนจะไปไหนครับผม เนี่ยจะกระโดดหนีเหรอ สวยงาม <laughs> อยู่ไหนวะ โอเคโอ้ยหมดเวลาครับผม ยิงไม่โดนด้วยเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของ gameplay เนาะ ใครสนใจก็ลองโหลดดูได้เลยนะครับลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับผมเวลาเล่นเสร็จนะก็จะบอกนะครับว่าเรา kill ได้เท่าไหร่ตาย กี่ครั้งนะครับผมแล้วก็เหมือนจะแบบการช่วยเหลือหรือเปล่านะครับแล้วก็จะบอกในส่วนของ ping ของเรานะครับว่า ping ของเราอยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับผมสรุปก็คือทีมผมแพ้นะครับแล้วก็นะตอนนี้ level up แล้ว เรียบร้อยครับเล่นแค่เกมเดียวก็ปาไปเลเวล3แล้วอะ ถือว่าแบบเลเวลแบบว่า อัพค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับผม ยังไงก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของตัวเกมอาจจะไม่ได้ปลดล็อกในส่วน ต่างๆให้ดูหมดนะครับก็ลองเข้ามาดูเองก็แล้วกันนะครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไงแต่คือบอกเลยว่าอย่างที่เล่นไปนั่นแหละนะครับลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยนะกราฟิกตัวเกมก็ทำออกมาได้สวยนะครับน่าเล่นทีเดียวเอาล่ะยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะเอาไว้เท่านี้แหละนะครับไปแล้วสวัสดีทุกคนครับผม